ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
เพียงฟ้า เราซื้อลิปมาให้ด้วยแหละ
ขอบคุณนะเฟียซื้อที่ไหนเนี่ย
เกาหลี
อ๋อเกาหลีเลยเหรอ อ๋อ
อืม เออ นี่ ลืมทำกันบ้านด้วยนะ โอเคจ้า รักแกนะ อืม จ้า
ที่รัก
จ้า
ไม่มีค่ากลับบ้านอ่ะ
อืมน่าสงสารจัง รักนะ
นะ
จ้า
แล้วไงต่อ
ทำอะไรเหรอจ๊ะ แหนเพื่อนรักฉันคุยกับใครเอ่ย
ไม่มีอะไรหรอกเฟีย
เนี่ยนะ ไม่มีอะไร
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย
ฟังหน่อย แล้วเนี่ยอะไร
ก็รูปที่ฉันถ่ายเล่นๆกับภูไง
รูปเหรอ แหกตาดูซิว่ากอดกันนี่รูปใช่ไหม ฮะ
นี่ เธอจะอะไรนักหนาเนี่ย
ชอบมากใช่ไหม ตีท้ายครัวคนอื่น
เธอพูดเหมือนเธอไม่ได้ทำเลยเนาะฉันจะบอกอะไรให้นะฉันกับภูคบกันมาก่อน
ใช่เหรอ
ใช่
คบกันมาก่อน ฝันหวานๆของเธอที่เอาเงินของฉันไปใช้เล่นเนี่ย สนุกมากอะสิ แต่ขอโทษนะโฮไม่ได้มีแกคนเดียว
ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันเป็นคนสั่งให้ภูคบกับเธอไม่ได้เขาไม่ได้หลอกเงินเธอมาให้ฉันอย่างนั้นโง่
อืม จำไว้นะ ว่าอะไรที่ฉันให้แก และแกทำกับฉันอย่างนี้ แกจะไม่ได้อะไรเลยจากฉัน ต่อไปนี้แกไม่เชื่อไม่ใช่เพื่อนฉันอีกแล้ว
เอ้ยเธอเป็นไรอ่ะให้เราช่วยไหม ไปไปห้องพยาบาลกัน ไหวไหมอ่ะ ค่อยนะ
อะไรนะครับ
ไม่เป็นไร
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อย่ามาทำหน้าอย่างนั้นนึกว่าฉันกลัวแล้วไง
ค่อยๆเดินนะ งั้นเดี๋ยวเราไปซ่อมตรงนี้ก่อนนะ
เอมมี่เอมมี่นี่โทรศัพท์เพื่อนเธอไหมอ่ะ
ใช่โทรศัพท์ไอเฟีย
เราต้องฝากให้เพื่อนด้วยนะพอดีเราเห็นมันนวดอยู่อ่ะ
โอเคโอเค โอเคได้ได้
โอ๊ย
อะไรไหม
อ๋อ
งั้นเราไปแล้วนะบาย
ได้จ้ะ
เออคนนั้นชื่ออะไรเหรอ
ชื่อคินอะ
อ๋อ น่ารักเนาะ
ทำงานต่อเถอะ
อืม
มีอะไรอีกอะ แล้วไม่ใช่ความผิดของฟ้าไหมอะฟ้าแค่อยากแสดงตัวตนบ้างอะ แต่พูดจะให้ฟ้ารู้สึกยังไงให้ฟ้าต้องทนเห็นภูยืนอยู่กับมันเหรอไปไหนกับมันเหรอ ภูพูดอย่างนี้หมายความว่าไง ภูจะเลิกกับฟ้าเหรอ ได้ ภูอยากเลิกก็เลิกเลย
เอ้าเธอ เราฝากโทรศัพท์ให้เอมี่แล้วนะ
ขอบใจ
โอเคเราไปละ
เดี๋ยว
หืม
นี่ ฉันมีอะไรให้แกทำนี่แหละ งานง่ายๆ
อะไรเหรอ
เป็นแฟนกับเรานะ ชั่วโมงละสองพันเอง นะ ฉันให้แกเนี่ยมากกว่านั้นก็ได้นะ ถ้าแกต้องการ นะ แกรู้ไหม
เรา
ว่าฉันอะโดนเพื่อนทรยศแกเป็นเป็นแฟน
ใจเย็นๆก่อน
สองพัน สองพัน
เราคิดว่าเก็บเงินไว้เถอะ เราลองมาจริงจังกันดูไหมอะ
นี่แกพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ย
บ้าเหรอ
<laughs> จริงนะ
ถ้ามีปัญหาทุกข์ใจอะไรก็โทรหาเราได้นะ
มาเดี๋ยวฉันให้เบอร์ อ่ะ
โอเค
งั้นเพื่อนฉันมาแล้วไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณนะ
อะไรหรือเปล่า หลังเดินระวังด้วยนะ
โอ๊ย ชอบมากใช่ไหม งานถนัดเนี่ยเรื่องแย่งแฟนชาวบ้าน
ก็ถ้ามีฉันก็ไม่แย่หรอก
สงสัยตอนเด็กๆถูกเลี้ยงมาแบบนี้นะสิท่า ทำตัวต่ำต่ำ ปากดีนะนะก็เออ เมียก็ลอยเวลาดูตกอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย ไอคิน
เป็นอะไรหรือเปล่า เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เจ็บสิคะคิน พ่อรักกันมากใช่ไหม
แล้วเธอทำอะไรอ่ะ
มันก็ไปอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลย
ไป ไปพาไปโรงพยาบาล
ขอบคุณนะ
ฟ้า ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่อ่ะ ผมรู้นะ ถ้าคุณคิดจะเลิกตอนเนี้ย มันก็ยังไม่สายหรอก
ไม่รู้อะไรก็อย่ามาพูดได้ปะ ไปไหนก็ไปปะ
เย็นนี้เราไปหาอะไรกินกันไหม
จริงเหรอเรามีติวต่ออ่ะ
โอ้น่าเสียดายจังเลยอ่ะ
คุยเรื่องคุยเรื่องอะไรกันหรอไม่เห็นบอกกับโจ้บ้างเลย
แล้วเกี่ยวอะไรกับโจ้อ่ะฮะ
จะไปไหนก็ไปไป
เขาไล่มึงแล้วไม่หรอ
เขาไล่เองอ่ะโจ้ไปไหนก็ไปไป
ทั้งคู่อ่ะไป
โซเฟีย วันนั้นเราขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เราแค่เห็นเพียงฟ้าเป็นผู้หญิงอ่ะเราเลยช่วย เราขอโทษ ดีกันนะ
แล้วไปอยู่มันทำไม
ก็เราเห็นเขาเป็นผู้หญิงเราเลยช่วย
สัญญาได้ไหมล่ะว่าจะไม่ยุ่งกับมันอีกอ่ะไม่ต้องมองไม่ต้องแลไม่ต้องเข้าไปเหยียบแม้แต่เงามันเลย
โอเค เราสัญญา
ดีก็ได้
ไม่มีอะไรให้อ่ะ
ขอบคุณนะ ไป กินข้าวกันวันนี้เลี้ยงไอติมไหมล่ะ
ไม่
เอมมี่ ช่วยสอนเรานับเลขหน่อยสิ
จะบ้าเหรอแค่นับเลขเนี่ยนะนับไม่เป็น
ใช่ ใช่
ไปเรียนอนุบาลใหม่ไป
แค่นี้ไม่ได้เหรอ
นับหนึ่งถึงสิบสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบยังอ่ะ
ก็ครบไง
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
นี่มันมีหนังสือของโซเฟียนี่น่ะ มีอะไร
ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่จะมาขอภาคินกับเธอ
ขอทำไม
ฉันอยากได้
ได้มากใช่ไหม
ใช่
ไปหาที่นรกนู่น
มั่นใจ
ก็เออ
แน่ใจ
แน่ใจ
เธอทำอะไรอ่ะ
ก็เห็นอยู่ไม่ต้องถามเลย
ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้
เราเรียกคนมาละ
คอยดูนะฉันจะรายงานพฤติกรรมแกให้กับครูฝ่ายปกครอง ก็เชิญ
ศิวาไหวนะ
นี่ ไอ้เจ้านี่มันก็มีแฟนแล้วนะตามตื้อมันนั่นแหละ
บ้า ไม่ใช่
เปีย ฟ้าขอคุยอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ไปเถอะ ไปก่อนนะ
เธอจำที่นี่ได้ไหมอะที่ที่เราชอบมานั่งเล่นด้วยกันตอนเด็กๆอะ
อืมจำได้
ดูดิมีจักรยานด้วย
ที่เธอปั่นปากแตก
เราขอโทษนะเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะเฟีย ฉันให้อภัยเธอนะ แต่ เรากลับมาเป็นเพื่อนกันไม่ได้อีกแล้ว แต่ว่าเฟีย ต่างคนต่างอยู่เถอะนะ
ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวเท่าไร กี่คนที่เขามาดีมากมายแต่สุดท้ายหลอกกันทุกทีมันหมดไปแล้วทุกความรู้สึก ไม่อยากรักใครในวันนี้ เธอ ช่วยบอกกับฉันที ว่า รักแท้มีอยู่จริง
คุยเรื่องอะไรกันหรอไม่เห็นบอกโจโจ้เลย
แล้วโจ้นายเกี่ยวอะไรด้วยล่ะฮะ
เขาไล่มึงแล้วมึงไม่ไปสักที
ไม่ไป ก็เออ แน่ใจแน่ใจ พัดก่อน ไอ้ซีมึงจะยิ้มทำไมวะ